พ่อองุ่นพามาพี่น้องเอ้ย
นี่
อันนี้แหละ กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบกับช่องครูอัมพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่หนองธาดาพี่น้องเอ้ย คนใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมพี่น้อง กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูอัมพี่น้องเนาะ เบิ่งบริเวณก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศจะเงียบสงัดเนาะพี่น้อง มากับพ่อองุ่นคือเก่าพี่น้อง จักนกอะหยังฮ้องเนาะ ไม้บักใหญ่เพิ่นว่า จักไม้อะหยังใด โอ้โห อันนี้เป็นหนอง เขาเอิ้นว่าหนองธาดาพี่น้อง ชื่อของหนองก็ได้เนาะ แต่ว่าที่มาที่ไปน่ะ เป็นจั่งใดพ่อองุ่น อันนี้เป็นหนองธาดา มีความสวยงามพี่น้อง บ่บกจักเทื่อ ความอัศจรรย์ของเพิ่นน่ะก็ยามเดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำพี่น้อง มันจะขุ่นแดง สังเกตอยู่หั่นเนาะ เดี๋ยวนี้นะใสพี่น้องเนาะ เป็นบ่อของพญานาคประมาณนี้แหละ อันชาวบ้านเขาเจ้าเคยเว้าว่าดอก เฮาก็บ่ฮู้ เพราะว่าเฮาเคยมา 6 ปีที่แล้ว มาปีทำอิด ขึ้นมาอาสาอยู่พี้ แล้วก็หมู่พามา บังเอิญปีนั้นน่ะมันบ่ขุ่น เขาเจ้าว่าคันบ่ขุ่นแลฝนบ่ดี เขาเจ้าบอกว่าเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ควายอยู่ โอ้โห งัวควายเขาเจ้า
ควายลงบ่
บ่ มันกินหญ้าเด้ ตัวนั้นน่ะ ลงอันนี้ค่ะ
เขาเจ้าก็บ่ได้ลงหาอยู่หากิน
บ่ได้ บ่ได้มีไผลงเลย
คือว่าเนาะ สำนักเป็นความเชื่อของคนแต่ก่อน
แม่น ความเชื่อของเขาเจ้า
โดยเฉพาะคนชนเผ่าผู้ไทยแถวนี้เนาะ
แม่น เขาเจ้าบ่ได้ลงเลย
ลักษณะว่าเป็นเนาะ
แม่น หนองศักดิ์สิทธิ์ นี่บ่อนไหว้บูชาก็ได้
เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำเนาะ
แม่น เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำแล้วมัน
ครับ
มันสิเปลี่ยนสี
ไขประตูเล้าเนาะ
แม่น มื้อไขประตูเล้าหั่น
ที่ว่าภายหลัง
จักเลิกจักตื้นส่ำใดเฮาก็บ่ฮู้
มีการเป็นบุญเดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำ
แต่ว่ายามนั้นน่ะ เขาเจ้าจะอันนั้นใด เขาเจ้าก็อนามัยเนาะ มันก็สะอาด มันก็บ่หกแบบนี้ ป่าไม้เขาเจ้าก็ถาง หนองนี่เป็นหนองที่ใหญ่ แล้วก็เนาะ ใกล้จากบ้านก็ประมาณ 888 เมตร เขาเจ้าว่า ก็บ่ไกลปานใด โอ้ ปลาบ่อนบ่ บ่บกจักเทื่อ หนองอันนี้ก็ได้ หนองอันนี้นะบ่บกจักเทื่อ แล้วก็บ่ได้มีคันได้ ทางนั้นก็บ่ได้มีคันได้ ปีกาย ปีอัน 6 ปีที่แล้วนะ เฮาไปข้างนั้น
ย่างไป
ย่างไป ไปพุ้น ก็มันก็ไต่เครือไต่อีหยังได้ หมู่พาไปน่ะ มันมีเครือไต่ง่าไม้ไป
ลงมาแคมมันก็ได้
ลงฮอดแคมก็ได้ มันสิเป็นหยัง แต่ว่าอยู่นี่นะ มันบ่มีบ่อนลงติ มันเป็นบ่อนชัน หรือแนวใดแหละก็บ่ฮู้เนาะ ลงเบิ่ง คันอยากลง ลงบ่อนแคมก็ได้ มีบ่ทางลง เพราะว่าเฮาก็มาแต่โดนแล้ว คิดว่าคนสิหลายหั้นนะพี่น้อง มาเบิ่งแล้วพัดบ่มีคน คันฮู้ว่าบ่มีคนน่ะบ่มาตั้งแต่ทีแรก <laughs> นี่ข้างนี้กะ มันบ่ได้มีคันใด ฮะ บ่ได้มีคัน
เดือน 3 ไม้สามค่ำเปลี่ยนสี
แม่น เปลี่ยนสี อันคันปีอันนั้นน่ะ มันจะเปลี่ยนแต่ 7 วันก่อนพี้นะ ก่อนฮอดวัน
เป็นตาน่าอัศจรรย์อยู่เนาะ
แม่น อัศจรรย์เด้
เป็นหนองศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อ
ความเชื่อของคนแต่เก่าแต่แก่ ก็มาก็เห็นอีหลีใดน้ำน่ะ
เป็นสีแดง
สีแดงอีหลีใด แดง แดง แดงก็บ่ได้แดง แดงธรรมดา แดงอีหลีอีหลอนี่นะ
พอแต่ช่วงเดือน 3 มาสามค่ำ
เฉพาะเดือนนั้นโลดนะ เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำ แม่น มื้อเปิดประตูเล้าล่ะ แดง แบบเขาเอิ้น เขาเจ้าเอิ้นว่าน้ำพญานาค เขาเจ้าว่าพญานาคมาอยู่ในนี้
นาคมาเล่นน้ำ
นาคคือมาเล่นน้ำ เขาเจ้าเอิ้นว่าเดี๋ยวนี้ และ
คนแถวนี้ก็เจ้าฮู้จักดีแล้วเนาะ
แม่น เขาเจ้าฮู้จักประวัติความเป็นมา แต่ว่าเฮาบ่แม่นแก้วนี้ เฮาก็เลยบ่ฮู้ เฮาฮู้แต่ว่ายามนั้นน่ะมันแดง เพราะว่าเฮามาเห็นอีหลี
เห็นกับหูกับตาเลย
เห็นอีหลี
ก็เคยได้ยินแต่หมู่เว้า
เห็นแต่หมู่เว้ากับหมู่พามาเบิ่ง ตอนตะกี้นะ 6 ปีที่แล้ว
กว้างก็บ่กว้างปานใดเหมือนกันเนาะ
แม่น บ่กว้างดอก สังเกตเบิ่งที่เฮาเห็นนี่แหละ ก็บ่ได้กว้าง หากแต่ว่าบ่มีคันเด้ มันมีแต่อ้อมไปเบิดแบบนี้
อันนี้ก็จะว่าเอาไม้ไผ่ไม้หยังมายั่งมันก็บ่ถึงเนาะ
เออ แม่น แม่น ไม้ไผ่มายั่งก็บ่ถึง เลิกอีหลี แต่ก็บ่ได้มีไผหาอยู่หากินเนาะ หานะ
อ้าวหนองศักดิ์สิทธิ์คงเชื่อกับเจ้าเจ้าก็บ่กล้านะ
แม่นเขาเจ้าบ่กล้าลงสิแม่นแต่ว่าหมังเหือแห่ก็มีหั่นน่ะนี่
คนมากินมาอย่างมันเหียนะ ข้างนอกก็อ้อมมีแต่ภูผาป่า
แม่น
ดง
มีแต่ป่าไม้ แต่ภูแต่ผาอ้อมหอบ เบิ่งขนาดนี้เนาะ ธรรมดาเนาะน้ำในไสก็บ่ได้ไหลลงมาบ่ได้เห็นบ่อนไหลได้น่ะ ก็มันนี่วังปีก่อนนะผู้แรกเฮาไปบ่อนควายแม่ผู้
ภาคนั้นเนาะ
ภาคนั้นผู้ใดไปนะ
ไปทางไหนไปพี่
ไปทางพี่ ทางพี่ อ้อมไปพี่ มันก็มีทางรถไถดอกแต่ว่าทางรถไถก็ไกลแต่ว่าหากมีบ่อนห้อยคนย่างไป
ว่าแล้วแถวนี้ก็มีแต่ไร่แต่สวนเจ้าเนาะ
สวนเขาเจ้า
เที่ยวไกลไปไกลมาปกติ
เลี้ยงงัวควายก็เจ้า
สวนเขาเจ้าจามเขาเจ้าอายกัน เราก็บ่ได้ไกลบ้านคนเนาะ
แม่นบ่ได้ไกล จะได้ขึ้นมานี่พี่น้อง
มันต้องเดือนสามพี่ คนมาหลายแล้วเนาะ
โอ้คนอะไร
เพราะว่าคนมาเบิ่งเนาะ
แม่นเขาเจ้ามาเบิ่งเด้ เพราะว่าความเสื่อของเขาเจ้าน่ะแบบ ง่ายๆคือแบบมาเบิ่งพญานาคลีน้ำเขาเจ้าว่าแบบนี้หั้นนะ มาเบิ่งน้ำคุณ
มันก็เป็นตาอัศจรรย์เนาะ
ต้นไม้ต้นตอกก็บอก
น้ำเปลี่ยนสีในช่วงเดือนสามมาสามครับ
แม่น อันนั้นคือสิ่งอัศจรรย์ของ
อยู่ช่วงแบบนี้ก็ปกติเนาะ
เขาเจ้าแม่นปกติน้ำปกติ
เวียดนามปกติ
เขาแนมลงไปเดี๋ยวนี้ก็น้ำเขียว ปกติงาม
มันคนบ่ฮู้ก็ว่าหนอง
น้องธรรมดา
ในป่าในดงธรรมดา ต้นไม้ใหญ่ก็หลาย
ใหญ่เนาะต้นไม้ใหญ่ก็ บ่ เฮาน่ะคิดว่าคนน่ะสิหลาย เพราะว่าเขาเขียนอาหารแบบน้องธาดาเด้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเด้ แต่ว่า แหล่งท่องเที่ยวก็คือแบบ เที่ยวแบบเป็นยามหั้นนะ ยามนี้มาเพราะว่าน้ำธรรมดาเด้เดี๋ยวมาเบิ่งแต่ยามอันน้ำขุ่นนั่นแล้ว มาเบิ่งแต่ยามน้ำขุ่นแม่น
กลายมาล่ะ
โอ้ต้นไม้กันนะ นี่ต้นบางใหญ่เนาะจากต้นอีหยังอันนี้ ไป พี่น้องเฮาก็สิได้ลาคลิปก่อนเนาะแต่ว่าเฮาก็สิถ่ายหนทางบ่อนไปพี่น้อง เพราะว่า เฮาเว้าตอนขี่รถระยะบ่ได้ยินเนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องไปแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูอัมพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าถ่ายคลิปเฮาก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า มันเป็นอะไรทางมานะพี่น้อง มันเปลี่ยวหรือมันบ่เปลี่ยวเนาะ